วิเคราะห์เนื้อเรื่อง LOOKISM ต่อจากตอน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับนิโอมนะครับดาฮาร์ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะการ cast เกมแล้วก็ Lookism นั่นเองนะครับใครที่สนใจคอนเทนต์พวกนี้เนี่ยก็สามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผมอัพคลิปทุกๆวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมมี Discord แล้วด้วยนะครับใครที่ต้องการที่จะเข้า Discord มาคุยกับผมนะครับหรือว่าทำการบอกคอนเทนต์แบบว่า suggest content หรืออะไรประมาณนั้นนะครับก็สามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าต้องการที่มาพูดคุยกับผมก็สามารถเข้า Discord มาได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมโอเคมาเอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยกันนะครับ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตทำการเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยได้คอนเทนต์มาจากคุณวีโกหรือว่าเวโกคุณผมไม่รู้อ่านยังไงนะครับว่าคนคนนี้นั่นเองนะครับผมนะจากใน Discord ผมเนาะซึ่งก็ถ้าใครอยากเข้าก็ลิงก์อยู่ตรง description นั่นเองนะครับผมโอเคมาเราขายกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการเริ่มกันเลยละกันนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าจะสังเกตได้นะว่าที่เขาขอมาในดิสอ่ะคือให้ผมนะครับทำการแบบว่าอารมณ์คิดวิเคราะห์หรือจัด tier list การตายหรือว่าพูดความรู้สึกของผมนะที่มีต่อการตายชินเกนขึ้นมาแต่ทีเนี้ยคือถ้าเกิดผมแค่ทำอย่างนั้นอ่ะคือคือมันมีไม่พอเว้ยคือคลิปแม่งสามนาทีจบอ่ะ <laughs> คือมันสั้นไปนะครับแล้วก็แบบไหนๆเราก็ไม่ได้ทำวิเคราะห์เนื้อเรื่องมานานแล้วผมก็เลยอ่าเอามาจับยัดเป็นหนึ่งในท่อนหรือว่าเป็นหนึ่งใน part ของคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก็เอาเป็นว่าผมจะจับยัดเป็น part แรกให้เลยแล้วกันนะครับนะอ่าในในเมื่อเป็น request ใช่ไหมเราให้ไปยัดเป็น part แรกเลยนะครับก็ความรู้สึกของผมนะที่มีต่อการตายของชินเกนนะครับก็พูดตามตรงเฉยๆครับ <laughs> เอาเอาเอาแต่ความรู้สึกอย่างเดียวนะที่เห็นตอนมันตายอ่ะเฉยๆเว้ยแต่จะมีช็อกอย่างหนึ่งคือชินทาโร่รอดไอเนี้ยคือช็อกอันอันนั้นช็อกจริงว่าแบบมึงรอดได้ไงวะ <laughs> กูทำนายไว้อย่างดิบอย่างดีว่าแบบยังไงแม่งก็ตายคู่สรุปแม่งรอดเฉยเว้ยแล้วคือกลายเป็นว่าสาเหตุที่จงกรรอดไม่ใช่เพราะว่าชินทาโร่ตายแต่เป็นเพราะว่าหลีกมาหรือว่าแบบหลบหนีมาที่เกาหลีนะครับตรงนี้เนี่ยคือช็อกจริงนะครับแล้วก็ถ้าจะให้วิเคราะห์เรื่องการตายชินเกนเนี่ยว่ามี Impact อะไรต่อเนื้อเรื่องบ้างผมบอกเลยว่าโคตร Impact แน่นอนนะครับคุณคิดสภาพนะครับถ้าเกิดสมมุติชินเกนไม่ตายนี่ไม่มี Lookism นะคุณคิดสภาพแน่นอนแหละว่าคือฮยองซอกก็น่าจะยังเกิดขึ้นมาอยู่ดีนะครับแต่ก็คงจะถูกบูลลี่อยู่อย่างนั้นร่ำไปอะไรในโรงเรียนนะครับอาจจะมีเปลี่ยนโรงเรียนแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ร่างทั้งสองแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณคิดสภาพถ้าเกิดสมมุติชินเกนไม่ตายจงกรก็จะไม่ได้มาเกาหลีถ้าจงกรไม่ได้มาเกาหลีจงกรก็ไม่ได้เจอชเวนะครับแต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดชินเกนยังรอดเนี่ยมันอาจจะมีอะไรต่างๆที่มันแบบว่าพลิกไปได้อีกเยอะนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าถ้าชินเกนรอดขึ้นมาเนี่ยคือเราจะไม่มี Lookism ให้อ่านนะครับฉะนั้นชินเกนตายเนี่ยดีแล้วนะครับ <laughs> เพราะถ้าเกิดสมมติชินเกนรอดขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่มี Lookism แบบที่ปัจจุบันเราอ่านอ่านกันอยู่นะครับเพราะว่าไม่งั้นจงกรมันก็จะอยู่กับพ่อมันนั่นแหละนะครับผมก็ถ้าจะว่ากันตามเรื่องของ Impact เนี่ยเป็นน่าจะเป็นหนึ่งในการตายที่มี Impact ที่สุดต่อเนื้อเรื่องของ Lookism แล้วนะครับเพราะว่าการตายของคนคนเดียวเนี่ยเปลี่ยนทั้งเนื้อเรื่องเลยนั่นเองนะครับผมโอเคครับเรามาตอนกับการวิเคราะห์เนื้อเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งเนื้อเรื่องต่อจากนี้เนี่ย คลิป spoil อ่ะผมได้พูดไว้ใช่ไหมว่า เราไม่รู้นะครับว่าจารย์ปาร์คแกเขาจะทำการจบ arc นี้โดยการให้เราเห็น backstory ของคิมกับระยงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ ผมว่าผมมานั่งคิดดีๆอ่ะ ยังไงก็ดูทรงไม่น่าแล้วนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าจารย์ปาร์คแกต้องการให้เรารู้เกี่ยวกับตัวคิมกับระยงมากขึ้นอ่ะ แกก็น่าต้องฉายตั้งแต่ตอนก่อนเลยเว้ยและย้อนไปตั้งแต่ตอนก่อนเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าตัดมาที่ตัวชเวนะครับผมเสร็จแล้วก็ไปหาไอ้คิมจุนกูนะครับ ซึ่งแบบถ้าจะให้อยู่ดีย้อนกลับไปหาคิมกับระยงใหม่มันก็ดูจะไม่ใช่เรื่องแล้วนะครับ ฉะนั้นก็เสียใจด้วยนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยนะที่กำลังรอ backstory ของยุคศูนย์อยู่ทรงนี้ไม่น่าได้ดูอีกแล้วนะครับผม เมื่อไหร่จะได้อ่านวะเนี่ย ว่าสรุป backstory มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ แต่ก็เอาเป็นว่านะในส่วนของ ฉากต่อสู้ระหว่างคิมกับยงแล้วก็ลีจีฮุนแล้วก็คิมกีแทนเนี่ยอันนั้นอาจจะยังพอมีทรงอาจจะมีโอกาสสักแบบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จานปาแกก็จะยังวาดต่อนะครับผมอ่าเพราะว่ามันก็ยังถือว่าแบบไทม์ไลน์มันหลังจากนั้นใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมันค่อยไปนั่งแบบว่าเรียงไล่ไล่ไปได้เดี๋ยวมันก็ถึงได้นะครับผมตรงนี้ก็โอเคตอนนั้นคิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าจะหมายถึงอดีตยุคศูนย์ว่าแบบว่าตอนที่คิมกับยงไล่แบบว่าไล่รวบรวมเหล่ากลุ่มอย่าอย่าเรียกว่ากลุ่มทั้งสี่เกือบพูดละกลุ่มหมัดเนี่ยก็ ไม่น่าจะได้เห็นแล้วนะครับผมโอเคนะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามต่อมาที่ผุดขึ้นมานะครับผมว่าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีอดีตคิมกับระยงหรือว่าอดีตกลุ่มหมัดอีกแล้วเนี่ย ภาคนี้มันจะจบตอนไหนนะครับหรือว่าเราจะกลับเข้าไทม์ไลน์หลักของปาร์คฮยองซอกเนี่ยตอนไหนนะครับผมผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าถ้าอาจารย์แกไม่ได้ยืดหรือยื้อ คิดว่าถ้าสมมุตินะจบที่เอาตัวคิมจุนกูมาได้แล้วก็สะสางเรื่องราวของอดีตจงกรอีกสักเล็กน้อยเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าเกินสามตอนน่าจะกลับไทม์ไลน์หลักแต่ผมมีทฤษฎีหนึ่งเว้ยว่าจารย์ปาร์คจะไม่จบแค่นี้แล้วจารย์ปาร์คจะไปต่อกับ backstory ของจุนกูต่อเว้ยอ่าเพราะว่าจงกรกับจุนกูมาเป็นแพ็คคู่ไงมันมีของจงกรมาแล้วแล้วตอนล่าสุดเนี่ยมันก็เกิดให้เราเห็นถึงตัวจงกรและจุนกูอีกนะครับฉะนั้นผมคิดว่ามีความเป็นไปได้มากนะครับที่จารย์ปาร์คเนี่ยเขาอาจจะวาดหรือว่าเขียนในส่วนของ backstory คิมจุนกูในภาค backstory จงกรนี้ไปเลยนะครับผมอ่าอ่านี่คือความคิดหนึ่งของผมนะซึ่งก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีส่วนของ backstory คิมจุนกูเนี่ยก็อาจจะเผลอๆยาวเท่า backstory ของจงกรเลยก็เป็นไปได้นะครับผมแต่ว่าก็คิดว่าคงไม่ขนาดนั้นหรอกเนื่องจากว่า ไอของจงกรอ่ะมันมีแบบว่าเป็นตระกูลอะไรมาเลยใช่ป่ะเกิดเรื่องตระกูลยามาสกินู่นนี่นั่นอะไรมาตั้งนานนะครับฉะนั้นในการที่มันจะยาวประมาณ หกเจ็ด ตอนเนี่ยก็ไม่แปลกนะครับผมแต่ว่าเอ้ยหกเจ็ดตอนป่ะวะ <laughs> ขอไปนะผมจำไม่ได้ว่ากี่ตอนแต่ ประมาณนึงอ่ะนะครับผมแต่ในส่วนของคิมจุนกูเนี่ยคือมันไม่มีอะไรเกริ่นมาก่อนที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นภาพ backstory ย้อนอดีตของเขานะครับที่มันกับตอนเด็กอ่ะใช่ป่ะมันถือดาบไม้สักอย่างอยู่นะครับแล้วก็ทำตาถลนนะผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมแค่นั้นแหละแบบหรือแบบอะไรอีกก็เล็กๆน้อยๆนะครับก็เลยคิดว่า คงจะมีแต่ว่าในกรณีที่มีนะไม่ใช่คงจะมีในกรณีที่มีเนี่ยก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ยาวเท่า backstory ของจงกรนะครับผมโอเคครับมากันในหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับซึ่งก็คือหลังจากที่กลับมาในเนื้อเรื่องปัจจุบันเนี่ยเนื้อเรื่องของ Lookism จะดำเนินไปยังไงต่อนะครับอย่างแรกเลยนะชเวในมุมมองของปาร์คยองซอกหรือทุกคนเนี่ยคือตายแล้วนะครับแล้วส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเขาคงจะไม่ฉายให้เราเห็นทันทีหรอกว่าชเวเนี่ยมันสับไปร่างไหนเพราะว่าก็อย่างที่รู้ๆกันเราทุกคนก็เดากันอยู่แล้วว่าชเวเนี่ยมันมีร่างทั้งสองแน่นอนนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นลีจีฮุนหรืออาจจะเป็นอัจฉริยะคนที่เท่าไหร่ว่าอัจฉริยะคนที่สิบป่ะเออก็เป็นไปได้นะครับตามที่แบบว่าทฤษฎีหลายๆคนเดาๆกันไปนั่นแหละนะแต่ก็นั่นแหละนะก็เลยคิดว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยเขาน่าจะเว้นไว้สัก arc สอง arc นะครับเพื่อแบบว่าเป็นการเตรียมการให้กับชเวไปด้วยในตัวยังแบบว่าไม่เปิดเผยอ่ะว่าแบบว่าชเวนี่คือแบบว่าใครเป็นร่างทั้งสองของมันนะเนาะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเผลอๆนะอาจจะกลับมาเป็นการตีกันระหว่างกลุ่มอาไลและอิวแฮอีกครั้งก็เป็นได้นะครับเนื่องจากว่าสุดท้ายและท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทั้งปายองซอกและยูจินเนี่ยก็ยังไม่ใช่พันธมิตรกันแบบจริงๆนะครับและปายองซอกก็ยังคงเกลียดขี้หน้ายูจินอยู่ดีนะครับเพราะยูจินมันเป็นไอ้คนเลวนั่นเองนะครับไอ้คนเหลี่ยมไอ้คนเลวนะ <laughs> ฉะนั้นเนี่ยคิดว่ามีโอกาสนะครับที่จะกลับมา fight กันในศึกสุดท้ายนะครับผมเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยไปต่อกับชเวนะครับน่าจะประมาณนั้นมากกว่านะคิดว่านะเพราะว่าตอนนี้อ่ะถ้านับนะปมมันโดนแก้ไปเกือบหมดแล้วเว้ยของโฮสเทลเนี่ยโดนไปแล้วนะฮะโดนแก้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับของคิมยองเงี้ยก็ไม่มีแล้วนะครับฮันจินอูอะไรก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของ God Dog โยฮันก็เพิ่งถูกคลายปมในใจหลังจากที่ไปโดนจงกรกระทืบมานั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีก็มีอะไรอีกก็ไม่เหลือแล้วก็มันคลายปมหมดแล้วนะครับเราจะยังมาต้องมาแบบว่าไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับปมพวกนั้นอีกนะครับก็เลยคิดว่าเราคนพวกนั้นเนี่ยอาจจะนะครับอาจจะได้กลับมาเข้าร่วมกลุ่มนะครับแล้วก็ผนวกนะครับผมเป็นกลุ่มอาไลนั่นเองนะครับแล้วก็เอากลุ่มอาไลเนี่ยไปตีกับกลุ่มอิลแฮนั่นเองนะผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็น่าสนใจนะคิดสภาพดิแม่งบุกกันเข้าไปอย่างเงี้ยมากันแบบแพ็คโอ้โหมากันทั้งแก๊งอ่ะแบบ big deal โหมากันเต็มไปหมดนะครับแล้วก็จะมีคิมยองเดินอยู่ข้างหน้ามีโยฮันกับไอเนี่ยมันชื่อว่าอะไรวะโทษทีลีจินซองนะครับวาสโก้กับเบอร์นักเกิลปาคยองซอกอะไรเงี้ยโอ้โหคือแม่งจะดูยิ่งใหญ่มากก็เลยคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นน่าจะบันเทิงน่าดูนะครับผมส่วนเรื่องทางของตัวละครอื่นๆอย่างเช่นจงกรจุนกูแล้วก็ลีจีฮุนอะไรพวกนี้ที่มันเป็น top tier เนี่ย พูดตามตรงอ่ะผมไม่อยากจะวิเคราะห์เพราะผมเดาอะไรไม่ออกเลย <laughs> คือลีจีฮุนมันจะไปทำอะไรมีลับลมคมในขนาดไหนเราก็ไม่รู้นะครับหรือแบบจงกรเงี้ยจะติดอยู่ในคุกยาวๆไปเลยไหมบทหายไปเลยไหมอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่จุนกูเนี่ยมีบทแน่นอนกับคิมกีแทนะครับสองตัวนี้มีแน่นอนแล้วก็ลีจีฮุนอันนี้ไม่มั่นใจนะครับผมแต่ดูจากทรงก็เหมือนจะมีส่วนจงกรเนี่ยไม่รู้เลยนะครับแต่ดูจากทรงคงไม่มีนะเพราะมันติดคุกไปแล้วไงเออแล้วมันก็คงจะไม่ได้อยากจะฝ่าออกมาด้วยเนาะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่า สรุปแล้วเนี่ยหลังจากที่ backstory จงกรเนี่ยจบลงอ่ะกลับมาปุ๊บจะเป็นฮยองซอกไปไล่ทาบทามเหล่าคนต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโยฮันโฮสเทลหรือพวกเนี้ยให้มาร่วมกลุ่มกันไม่จำเป็นต้องเป็น ally ก็ได้แต่แบบว่าเป็นพันธมิตรเออตามชื่อของกลุ่มมันใช่ไหม ally นะครับผมหรือว่าพันธมิตรนั่นเองนะก็รวมกลุ่มกันมาแล้วก็ไปตีกับอิลแฮนั่นเองนะครับเพราะว่าอิลแฮอย่าลืมมันบอกว่ามีอะไร headquarter ของอิลแฮใช่ไหมซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยจะมั่นใจว่าแบบในเมื่อมึงมีทำไมมึงไม่ใช้ตั้งแต่แรกเหมือนมันจะมีคำอธิบายแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่นะครับ <laughs> ฉะนั้นก็นั่นแหละนะครับน่าจะมันน่าดูสำหรับศึกนี้นะก็ขอจบกันไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ sub ให้ผมนะยังไม่ชอบไม่ต้องกดก็ได้งั้นไม่เป็นไรนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมส่วนนี้ขอไปก่อนสวัสดีครับ